ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ คณะเกศทิพย์ขอเสนอ นิยายชีวิตรักซาบซึ้งประทับใจ จากบทประพันธ์ของออนอิสรี ก่อนเคยเพ้อพะวง เคยหลงรัก เพราะยังเยาว์ จนพ่ายแพ้แก่เล่ห์เสน่หา และเมื่อเขาไม่ปรารถนาเธอแล้ว เธอก็ไม่ครวญคร่ำร่ำน้ำตา หากกลับเชิดหน้าท้าทายชีวิตลิขิตพรหมด้วยตนเอง เล่ห์เสน่หา คณะเกศทิพย์ขอเชิญท่านฟัง เล่ห์เสน่หา
ผมอึดอัดใจนะไม่รู้จะคุยกับใครนอกจากคุณตวง นี่คุณเด่นทราบหรือยังว่าผม
ยังเลยค่ะ ยังไม่ได้คุยกับเด่นเลย
จากที่ผมคุยกับระวีแล้ว ผมว่าลูกสาวผมรักคนผิด
อ้าว
เท่าที่พิจารณาดูแล้ว ระวีนี่ใช้ไม่ได้ เขารักนันทนาเพราะฐานะของผม
นั่นไม่สำคัญถ้าคุณนันทนาเธอรักคุณลวีหรอกค่ะ
นี่แหละ คือสิ่งที่กดดันให้ผมต้องตามใจเขา คุณตวงช่วยผมด้วย ช่วยกล่อมให้คุณเด่นเธอรับรักผม ผ่านงานลูกสาวผมไปแล้ว ผมจะจัดการเรื่องของเธอ ทุกอย่างที่ผมมีอยู่ ใจคุณเด่นให้หมดผมสัญญา
คุณนพชัย ตวงขอพูดตามตรงเลยนะฮะ
ตามสบายเลย ที่เรามาคุยกันนี่ก็ตั้งใจพูดเรื่องจริงกันนะครับ
เด่นน่ะเขารักวีมากเป็นรักครั้งแรกของเขาด้วย ที่ได้เสียกวีก็เพราะวัย วัยรุ่นขาดความยั้งชั่งใจ แรกๆน่ะวีอาจจะรักเด่น แต่ที่มีก็คือความสนิทสนมกันมากก็เลยล่วงเลยกันไป ต่อมาเด่นเขาน้อยใจที่แม่แต่งงานใหม่ก็เลยไม่เรียนมหาลัยแต่ไปเรียนดีไซเนอร์ตามที่ตวงแนะนำ ต่อมาในวีเขาสอบเข้ามหาลัยได้ความแตกต่างถึงได้เกิดขึ้น ส่วนเด่นเมื่อเอาลูกยกให้แม่กับพ่อเลี้ยงไปแล้วก็ทำงานกับตวง กับวีเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องทางร่างกายกันเลยนะฮะเพราะเด่นเขากลัวท้องอีก ก็ยังคบหากันอยู่อย่างเงียบๆโดยวีเนี่ยไม่เคยสนใจลูกที่น่ารักน่าชัง แต่เด่นนะก็ยังเอื้อเฟื้อเรื่องการเงินให้วีเขา เช่นออกค่าเช่าหอพักซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ และตอนที่พ่อแม่ของวีเปิดร้านค้าก็ได้เงินของตวงกับเด่นออกให้ ตอนที่แม่วีเขาผ่าท้องทางเราก็ช่วยเงินไปนะฮะ ทั้งที่รู้ว่าวีเขามีลูกสาวคุณแล้ว เด่นนะยังรักวีฮ่า แต่เป็นแค่สิ่งที่หลงเหลือในใจ เด่นไม่เคยเรียกร้องเอาวีกลับคืนมาเลย แล้วมาตอนนี้ลูกสาว ของคุณนะมาเล่นงานเด่นเพราะหวงคุณ เด่นเขาก็นิ่งไม่ได้เปิดเผยเรื่องวีเลย
นี่นึกเล่นๆนะคุณตวง ถ้าลูกสาวผมรู้เรื่องนี้เข้า อะไรจะเกิดขึ้น
ถ้าในวีจะพลาดจากชีวิตที่ร่ำรวยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะวีน่ะก็เคยจนมาตลอดแต่คุณนันทนาสิฮะจะเป็นยังไงถ้าต้องพรากจากในวี เพราะอะไรก็ตาม คนแบบเธอน่ะทนไม่ได้หรอกแล้วคนที่จะเสียใจก็คือคุณเองนั่นแหละ
ผมรู้ คุณตวงครับ ผมเองก็ไม่ค่อยจะปลื้มเท่าไหร่กับคนที่มีธาตุแท้อย่างระวี แต่เพราะลูกสาวผมรัก เราจึงต้องอดทนกับคนแบบนี้
เอาเถอะฮะเรื่องเด่นน่ะตวงจะดูแลให้เองแต่จะได้แค่ไหนต้องแล้วแต่เจ้าตัวเขาด้วยนะฮะ
ที่จริง เราไม่ควรพบกันเลย
ทำไมพี่เด่นถึงคิดอย่างนั้นนะฮะ
ตอนนี้ พี่รู้เรื่องคุณนันทนา ถ้าเธอรู้ว่าเราพบกันเป็นเรื่องแน่
แต่ไม่อยากคุยกับพี่นี่
ก็ว่ามาสิ
คุณนพชัยเจ้านายผมเนี่ย ก็เปิดเผยอย่างชัดเจนว่าเขารักพี่เด่น ต้องการแต่งงานด้วย และเรื่องที่พี่เด่นเป็นข่าวกับนายป๊อปเขาก็เชื่อพี่เด่นด้วยนะ เขายังบอกผมส่วนตัวเลยว่าเขารู้ว่า พี่เด่นกับผมเนี่ย เคยมีอะไรกันแค่ไหน แต่เขาไม่ถือสา ก็ต้องการแต่งงานกับพี่เด่น แล้วห้ามไม่ให้ผมขัดขวาง ถ้าผมขัดขวางเขาเนี่ย ก็จะบอกเรื่องทั้งหมดกับนันทนา
เรื่องนี้พี่รู้ แล้ววีมาบอกพี่ทำไม
ผมถามจริงๆเถอะ พี่ตั้งใจจะแต่งงานกับเขาแน่เหรอ เขาต้องแก่กว่าพี่มากนะ
<laughs> เคยมีผู้ชายเด็กกว่ามาแล้ว ทำหัวใจพี่พังจนหมด ถ้าจะลองมีคนแก่ดูบ้างจะเป็นไรไปล่ะ
พี่เด่น จะไปพูดเล่นไปได้
อนาคตยังไม่แน่นะวี อาจจะหรือไม่ก็ได้ วีจะมานั่งคาดคั้นถามพี่ทำไม
เพื่ออยากจะบอกพี่ว่า ผมกำลังแต่งงานกับนันทนา ถ้าเกิดพี่แต่งงานไป ไปอยู่ในครอบครัวผม เราสามคนจะมองหน้ากันยังไงได้อะ
ก็แยกบ้านกันอยู่สิจ๊ะ
เดี๋ยวนี้พี่พูดเรื่อยเปื่อยแบบนี้เป็นด้วยเหรอเนี่ย
รู้ว่าพี่พูดเรื่อยเปื่อย แล้วมาพูดกับพี่อยู่ทำไม
เพราะผมรักพี่ ถึงอยากจะมาขอให้พี่เด่นเนี่ย พยายามไปเกี่ยวข้องกับคุณนพชัย เพราะนอกจากจะทำให้ผมต้องสะเทือนใจ ที่เห็นพี่เด่นในสภาพนั้นแล้ว นันทนาก็ต้อง จ้องเล่นงานพี่อยู่แล้วด้วย
วีจะสะเทือนใจทำไม กับผู้หญิงที่วีทิ้งไปละ ทั้งที่มีลูกให้วีทั้งคน ถมเถปะ วิธีที่จะต้องไม่ต้องเจอหน้ากันโดยไม่จำเป็นนะ ส่วนลูกสาวคุณนพชัย ถ้ายับยั้งเขาไม่ได้พี่ก็ช่วยตัวเองได้ไม่ต้องห่วงหรอก เอาละวี เราคุยกันมามากพอแล้ว วีรีบกลับไปซะดีกว่า ดีไม่ดีใครมาเห็นเข้าแล้วไปบอกคุณนันทนาวีจะเดือดร้อนนะ
น้านึกแล้วว่าในระวีต้องมาไม้นี้
นั่นสิคะ
ดีแล้วที่ยับกลับไปแบบนั้น เฮ้ยมันอะไรกันนักหนานะเนี่ย
เด่นมีกรรมเองและค่ะนะตวง มีใครมาชอบก็จะมีปัญหา ชอบใครรักใครก็มีปัญหา
เฮ้ยนาใจนะ เชียร์คุณนพชัยเต็มที่อยู่แล้ว ข้อแรกเขารักเด่นมากและรักจริงแล้วเขาก็ร่ำรวยพอที่จะทำให้เด่นเนี่ยสบายไปชั่วชีวิต แล้วที่สำคัญ เด่นจะได้มองหน้าในวีได้อย่างสะใจไปชั่วชีวิต
แต่การเผชิญหน้ากันแบบคนในครอบครัวเดียวกันเนี่ย จิตใจคงแย่นะคะ
อีกหน่อยมันก็ชินไปเองนั่นแหละ และที่น้าเดานะ คนที่ร้อนจนใจพังก็ต้องเป็นนายระวีไม่ใช่เด่น
นั่น เสื้อผ้าเรียบร้อยหรือยังอะ
มาถึงแล้วล่ะค่ะ แต่ที่ร้านเนี่ยให้ไปรับวันพรุ่งนี้ เพราะจะต้องดูแลความเรียบร้อยให้อีกครั้ง แล้ววีล่ะคะ
ผมไม่มีอะไรมากนี่
ดีค่ะ นันจะได้ไม่ต้องห่วง อ้อวันนี้นันต้องไปส่งการ์ดเพื่อนอีก 2-3 คน มีอาจารย์ด้วยค่ะ
วันนี้คุณอาจพาผมไปแจกการ์ดสำคัญบางรายนะ
ป๋าบอกแล้วค่ะ บอกว่าเป็นพวกนักธุรกิจ นั้นไม่จำเป็น แต่อยากให้วีไปรู้จักไว้ ก็ดีค่ะ นันไม่ชอบไปแบบไม่เป็นตัวของตัวเองอะ
พร้อมจะไปหรือยังระวี
พร้อมครับผม
เธอขับรถนะ เราจะไปกันแค่2 คน และถนนก็นัดไว้แล้ว
ครับผม
บ้านนี้เธอคงรู้จักดีสินะ
ก็พอจะทราบนะฮะแต่ผมไม่เคยมา
ฉันชวนเธอมาเพราะ ไม่มีอะไรในใจหรอก แค่อยากให้มาพบมาเห็นกันไว้ แล้วตอนนี้ก็รู้ว่าเธอจะมากับฉัน
ยินดีครับคุณนพชัย ที่พาว่าที่ลูกเขยมาด้วย ยินดีนะระวี ที่ได้รู้จัก
ครับผม
อ๋อนั่นไงคุณสุดามาแล้วอ๋อลูกชายมาด้วย ในแมนนี่ยิ่งโตยิ่งหล่อนะครับคุณอัด
สวัสดีค่ะคุณนพชัย
นี่ระวี ว่าที่ลูกเขยของคุณนพชัยมาส่งการ์ด
ไหว้พระเถอะจ้ะ นี่ไงจ๊ะลูกชายของเรา แมน ไหว้คุณอาคุณพี่ซะลูก
สวัสดีครับ
ยิ่งโตยิ่งฉลาดน่ารักทีเดียว เป็นขวัญใจของบ้านครับคุณนพชัย เมียผมก็ไม่เป็นอันทำอะไรนะ วันๆนะวุ่นแต่กับนายชาติชายนี่แหละ ไปโรงเรียนก็ต้องรับส่งเองโอ้ยบางครั้งเมียผมจะลืมผมไปเลยทีเดียวนะเนี่ย
เด็กคนนี้ลูกเรา น่ารักมากเลย ดีแล้ว ที่อยู่ในที่ดีๆเช่นนี้ เราจะได้ไม่ต้องห่วง
วัยขนาดเราเนี่ย ในบ้านมีเด็กเล็กๆชีวิตก็มีความสุขครับ ผมเองก็ยังหวังว่าสักวันหนึ่งลูกสาวจะมีหลานตาให้ไว้เชยชมสักคนหนึ่ง
ผมว่าไม่ทันใจนะมีเองดีกว่า หลานก็แค่หลานเพราะเขามีพ่อมีแม่จะโอบอุ้มอยู่แล้วนะฮะ
ผมก็ว่าอย่างนั้นนะเอาละครับผมขอตัวก่อน
อ้าวทานข้าวกันก่อนไม่ดีเหรอคะ
อ๋อผมไปอีก2 บ้านขอบพระคุณมากนะครับ ไปก่อนนะนายแมน
ครับสวัสดีครับ
ลูกชายเธอน่ารักดีนะ
ครับ
คุณอัดกับคุณสุดารักเด็กคนนี้ยิ่งกว่าลูกซะอีก
ที่ผมผลักจากพี่เด่นเพราะว่าตอนนั้นถ้าเราดันทุรังอยู่ด้วยกัน ชีวิตจะไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลย เรียนก็เรียนไม่จบ และตอนนี้เด็กสุขสบายแค่ไหน คุณอาก็เห็นนี่ฮะ
เห็นแล้วนึกยังไงบ้างไหม
มีบ้างครับ แต่ที่มีมากก็ตรงที่เด็กคนนี้อยู่ในที่ที่ดีเกินกว่าผมจะให้เขาได้ที่ผมทิ้งพี่เด่นมาผมว่าผมน่ะทำถูกต้องแล้วล่ะครับ
<laughs> เป็นงั้นไป จิตใจนายทำด้วยอะไร นันทนาจะเป็นยังไงบ้าง ที่ต้องแต่งงานกับคนคนนี้ด้วยความรัก
คุณเห็นแววตานายระวีที่มองลูกไหมคะ
เห็น รักแล้วก็ชื่นชมเต็มที่ทีเดียว แต่มันกลับทำเฉยแตะตัวมันยังไม่แตะคุณนพชัยแกเข้าใจเล่นนะ
นึกแล้วก็น่าสงสารลูกนะคะ พ่อของตัวเองแท้ๆกลับทำเหมือนเป็นคนอื่นน่ะ
แต่ผมว่าดีแล้วนะ ถ้ามันเกิดแสดงความรักความอยากได้ลูกคืนขึ้นมาเนี่ย เราจะลำบากนะ
ยังสงสัยอยู่ว่าแกยังอยากจะได้ยายเด่นอยู่หรือเปล่านะเนี่ย
ที่แกโทรมานัดว่าจะมาหา แกว่าแกยังยืนยันตามความคิดเดิม เพราะแกเนี่ยยิ่งรักยิ่งเห็นใจเด่นมากขึ้น ค่อยดูนะ ถ้าตวงลุ้นได้สำเร็จเนี่ยชีวิตคนในครอบครัวนี้จะยังไง คงสนุกกันละ
เด่นใจค่ะ
ผมเองครับพี่เด่น
มีอะไรจ๊ะ
เมื่อเย็นนี้คุณประชัยพาผมไปส่งการ์ดที่บ้านแม่พี่เด่นนะ
อ๋อ
ผมพบลูกของเราอ่ะ
ลูกของแม่กับคุณอาจ้ะไม่ใช่ลูกเรา
นั่นแหละนั่นแหละ แกน่ารักมากเลย
แมนเป็นความหวังเดียวของพี่กับแม่และก็คุณอา พี่ทำได้แค่มองอยู่ห่างๆเพราะว่ายกให้แม่พี่ไปแล้ว พี่ไม่มีสิทธิ์แตะต้อง มีเพียงฐานะเป็นพี่สาวก็แค่นั้น
เห็นแล้วก็เสียดายอ่ะ
แค่คิดก็พอแล้วล่ะจ้ะ เพราะว่านันทนากับฐานะใหม่ของวีเนี่ยสำคัญกว่านะจ๊ะ
ก็เป็นพี่เนี่ยแหละครับ ฐานะใหม่พี่เป็นภรรยาคุณนพชัยก็ไม่เลวนะฮะ
ถ้าเป็นจริงก็ดีแน่จ้ะ เอาล่ะ เท่านี้ก่อนนะนี่ก็ดึกแล้วพี่จะนอน วีจ๋า เห็นลูกแล้ว รู้จักสะเทือนใจสินะ กามตามทันแล้วล่ะ
เรื่องนี้รู้กันละดีแล้ว
ขออย่าให้นันทนารู้แล้วกันค่ะ
ยิ่งดี ในวีจะได้ตกอันดับสักที
นันทินาสิคะจะแย่ ให้อยู่กันแบบอึมครึมอย่างนี้ละค่ะดีแล้ว จะได้รู้ว่าเงินรั่วฐานะสูงส่งเนี่ยไม่ได้ความสุขเสมอไปหรอก
ปรงเข้าไป นี่ วานนี้นะในป๊อปก็โทรมาหานะบอกว่าเยก้อยยังวุ่นวายอยู่เลย ละครเรื่องใหม่นี่เยก้อยก็ไม่ได้เล่นด้วยนะแต่ก็ยังไปที่กองถ่ายทุกครั้งที่ในบ๊อบมีบท
เราห่างออกมาแล้ว คิดอะไรมากแล้วคะนะตวง
ก็หมั่นไส้นางก้อยมันน่ะ
ก้อยไม่มาวุ่นวายกับเราก็ดีแล้วนี่คะ
จบละครเรื่องนี้เห็นว่าในป๊อปจะไปเมืองนอกนะไปเรียนอีกนานเลยไม่รู้นางก้อยจะว่ายังไง
น้าตวงขา เก็บเอาเรื่องนี้มาคิดทำไมกันคะ นี่งานเด่นน่ะยังมีอีกกองโตไม่อยากจะคิดเรื่องรกสมอง
แต่นะก็เป็นคนแปลกนะเด่นอะไรที่ไม่สะเด็ดน้ำนะทนไม่ได้หรอก เรื่องนี้นะต้องช่วยป๊อป เขาควรจะดังในฐานะพระเอกไม่ใช่หลบไปทำปริญญาเมืองนอกอย่างเดียว
แต่ได้ปริญญามาจากเมืองนอกเนี่ย จะยั่งยืนกว่าการเป็นพระเอกนะคะน้าตวง
แต่ความหอมหวนมันผิดกันนะจ๊ะ
น้าตวงขาเราไม่ใช่คนว่างงานนะคะ มาช่วยเด่นเนี่ยคิดแบบเสื้อตรงนี้ดีกว่าค่ะนะคะน้าตวง
ก้อยมีอะไรกับผมอีกอะนี่ผมต้องทำงานนะ
ก็ทำไปสิคะ ก้อยแค่มาดูป๊อปไม่ได้มารบกวนอะไรเลยนี่คะ
<laughs> จนเกิดเรื่องขนาดนั้นแล้วล่ะ ก็ยังไม่พอใจอีกเหรอ ทำไมนะต้องทำให้วุ่นวายมากขึ้นด้วย รู้ไหม เพราะก้อยคนเดียวทำเรื่อง จนละครเรื่องนี้ต้องมามีพี่เด่น ทั้งที่เขาวางตัวกันไปแล้วด้วย
ป๊อปจ๋านกมาแล้วฮะ
อ้าวพี่นกสวัสดีครับ
จ้าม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 าชื่นใจทีเดียวโอ้ย หอมจังเลย
นางนกอีนางกระเทยคู่หูนางตวงเข้ามากอดจูบป๊อป จูบสลายฟอดเชีย ป๊อปก็ตอบสนอง นี่มันอะไรกันน่ะ
อีกนานมิฮะกว่าจะได้กลับบ้านน่ะ
อีก2ซีนครับ
งั้นพี่นกไปรอที่ทีมงานนะจ๊ะมาหอมอีกทีนะอุ้ย คนอะไรก็ไม่รู้แก้มเนี้ยหอมยังก็เด็กนะ
นี่หมายความว่าไงคะป๊อป
หมายความว่ายังไง
ก็ไอ้ที่โรแมนต์กับนางกระเทยไงคะกอดกันกลมดิ๊กเชีย
มา
ยอมให้มันจูบด้วย
ก้อยน่าจะเข้าใจนะทำไมต้องอธิบายด้วย
แต่
มันเรื่องส่วนตัวของผมนะ แล้วรู้ไหม ทำไมอ่ะผมถึงไม่สนใจก้อย เพราะว่าผมเนี่ยมีกิจกรรมส่วนตัวที่ต้องถูกกับทัศนะของผมเอาเลย ก้อยบอกนักข่าวเลย ว่าผมน่ะเป็นพวกรักร่วมเพศอ่ะ
ป๊อปเป็นงี้ได้ไงคะ
ก็ไม่ยากนี่คนเราอ่ะมันต้องมีอะไรอะไรแบบส่วนตัวกันบ้างดิ
วิปริตผิดเพศอย่างนั้นเนี่ยเหรอคะ
แล้วเป็นไง ผมชอบของผมแบบเนี้ยผิดกฎหมายข้อไหนด้วย
ป๊อปเป็นคิงหรือเป็นควีนล่ะคะ
ควีนหรือคิงเกี่ยวอะไรกับก้อยอ่ะแต่ที่แน่ๆเนี่ย คือผมอ่ะไม่ได้นึกพิศวาสผู้หญิงหรอก ทั้งๆที่มีผู้หญิงมีอะไรตั้งหลายอย่างที่เข้าขากับผู้ชายอ่ะแต่ผมไม่ชอบหรอก
งั้นป๊อปกับแม่เด่นใจนั่นก็เหมือนกันนะสิ แม่นั่นก็ควงกระเทยอยู่กับกระเทยอีกด้วย
ฮะอย่าพานไปถึงพี่เด่นเขานะเธอไม่เกี่ยวแล้วคราวนี้ถ้าพานอีกอ่ะนะตวงเล่นงานคุณแน่เอาละผมไปเข้าฉากละ แล้วผมก็มีคนมารอรับกลับด้วย ก้อยอ่ะไม่ต้องรอจนผมถ่ายละครเสร็จก็ได้
เจ็บใจนะ ป๊อปเป็นพวกรักร่วมเพศเหรอ ทุเรศสิ้นดีเลย
คุณก้อย ขึ้นมาได้ยังไงอ่ะ
พนักงานข้างล่างส่งขึ้นมาเพราะว่าก้อยบอกเขาว่าจะมาตัดเสื้อแล้วน้าตวงก็ไม่อยู่
เรื่องมันจบไปแล้ว คุณจะมาวุ่นวายกับฉันอีกทำไม
ฉันจะมาบอกคุณว่า ป๊อปเนี่ยเป็นเกย์
แล้วไงล่ะคะ
ก้อยเห็นกับตานะ คุณเด่นใจกับนางนกกระเทยจัดละครนั่นน่ะ กอดกันกลมจูบกันด้วย
คุณมาบอกฉันทำไม
<laughs> ก้อยก็อยากจะมาขอโทษที่ทำให้คุณเดือดร้อน
ไม่เป็นไรค่ะ ที่ผ่านมาฉันไม่ถือสา แล้วไม่เคยรู้ว่าป๊อปก็มีชีวิตแบบไหน ก็แค่เล่นละครเรื่องเดียวกัน คุยกันถูกคอก็เท่านั้นเอง
ก็เห็นคุณเด่นใจสนิทสนมกันนะตวง
อ๋อ ก็เลยคิดว่า ฉันจะเป็นพวกวิปริตไปด้วยละสิ นี่ คุณก้อยคะ น้าตวงน่ะนับเป็นญาติฉันได้ เพราะแม่ฉันกับน้าตวงเนี่ยซี้กันมาตั้งแต่ยังวัยรุ่น น้าตวงก็ดูแลฉันมาตั้งแต่จบมัธยม และฉันมาเรียนทางเสื้อผ้า มันถูกอาชีพของน้าตวงเขาก็เลยดูแลฉันเหมือนลูกเหมือนหลาน ส่วนเรื่องเพศก็ทางใครทางมัน ฉันชอบผู้ชาย น้าตวงไม่ชอบสักเพศหนึ่ง ชอบแต่ทำงานแล้วก็ดูแลฉัน คุณก้อยอ่ะเข้าใจฉันผิดหมด ที่หลังจะทำให้ฉันกับน้าตวงต้องเดือดร้อนเพราะคุณอีกนะ เอาละค่ะจะต้องทำงานเชิญคุณไปได้แล้ว
โอ้ <laughs> ขำกลิ้ง ไม่นั้นร้อนรนจนต้องมาเล่นงานเด่นถึงนี่เลยเหรอเนี่ย
นั่นสิคะ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นมา ไม่รู้ว่าแกจะไปบอกนักข่าวอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะเนี่ย
บอกสิดีนี่เรื่องนี้นะให้นางนกมันช่วยเองนั่นแหละนั่นน่ะมันถือว่าได้เหยื่อฟรีๆถึงจะแต่ภายนอกก็ยังชื่นใจแล้วนางนั่นนะไปบอกนักข่าวรับรองเรื่องนี้นางก้อยจะต้องเสียหน้ามากกว่าเดิมอีกแล้วนางนกมันรู้อย่างเงี้ยมันก็พร้อมจะร่วมมือ เพราะมันเห็นใจป๊อป
อ่านข่าวหรือยังคะน้าตวง
อ่านแล้วงง คุยกับเจ้าของละครเขาแล้วเขาจะร่วมมือด้วย เวนเอ้ยจะออกข่าวยังไงไม่ว่าทำไมต้องเอาเด่นกับน้าตวงไปเกี่ยวข้องด้วยนะเนี่ย นี่เด่นพรุ่งนี้มีนัดไหมน้าตวงนัดแถลงข่าวเลี้ยงของว่างพวกนักข่าวเขาน่ะเด่นต้องไปด้วยนะงานนี้เจ้าของละครน่ะเป็นแม่งานเพราะไม่อยากให้ป๊อปน่ะเสียชื่อทำให้ละครเขาแย่ไปด้วย
ความคิดน้าตวงนี่ไม่เลวนะคะ ทำเอานักข่าวเนี่ย เดือดร้อนได้อีก
ประชดไปเถอะเอาเหอะ ทนเอาอีกงานเดียวเท่านั้นน่ะถ้างานนี้นางก้อยมันยังดันทุรังอีกแล้วก็น้าตวงอ่ะจะเปลือกทุเรียนตบมันเอง
สวัสดีครับคุณนักข่าวทั้งหลายที่กรุณามาในวันนี้ครับ ทางเราขอบคุณมากครับที่เชิญมาในวันนี้เพราะเรื่องข่าว ส่วนที่ออกไปแล้วจะจริงหรือเท็จ เราจะไม่พูดถึงนะครับ เพราะข่าวก็คือข่าว ฝ่ายที่ลงข่าวก็ไม่คิดว่าคนให้ข่าว ซึ่งเป็นดารามีชื่อจะโกหกนักข่าวแล้วเรื่องแบบนี้ เรามีตัวตนจริงอธิบาย ถึงที่มาที่ไป แต่เอาเถอะครับ เริ่มจากละคร ผู้จัดละคร เรื่องนี้วิตกมากกับข่าวที่เกิดขึ้น เพราะเรื่องที่ผ่านมาก็มีข่าวเกี่ยวกับพระเอกของเราทำให้เราต้องตัดคุณเด่นใจตัวเอกของเราออกไป ไม่ได้มาเล่นเรื่องนี้ใหม่ แต่ดาราคนเดิมก็ยังเที่ยวมาเกาะแกะกับป๊อปซึ่งปฏิเสธไปแล้วว่าไม่มีอะไรกับเธอผู้นั้น แม้แต่คุณเด่นใจ พระเอกของเราถึงขนาดตัดสินใจว่าถ้าดาราผู้นั้นมาวุ่นวายอีก พระเอกของเราจะเลิกเล่นละคร ไปเรียนต่อเมืองนอก แต่แล้วละครเรื่องนี้ยังไม่ทันจบ พระเอกเรา ก็ทนกับภาวะวุ่นวายที่ดาราผู้นั้นมาตามเฝ้าถึงกองถ่ายทุกวัน จนในที่สุดต้องพึ่งพาพี่นกผู้จัดการอีกคณะ ให้ช่วย ลงท้าย พี่นกทนสงสารไม่ได้ เอาละครับเชิญพี่นกมาแถลงได้แล้วครับ
สวัสดีฮะ อันที่จริงเรื่องนี้นกเป็นคนบอกนะฮะแต่เป็นเพื่อนรักกับตวงเราไม่ช่วยกัน เพราะเด่นใจน่ะ สาวตวงเนี่ยเขาคุ้นเคยกันดีโดดเล่นงานไปด้วย นกเลยแสดงเป็นกิ๊กกับป๊อปให้ดาราคนนั้นเห็นจะได้เลิกหมายปองป๊อปสักที แล้วป๊อปก็บอกเธอผู้นั้นว่าเขาน่ะเป็นรักร่วมเพศฮะไม่สนใจผู้หญิงดาราผู้นั้นแทนที่จะเลิกยุ่งกลับทำข่าวฮะเอาเด่นใจกับตัวมาเกี่ยวหาว่าเป็นพวกวิปริตเหมือนกันกับป๊อปถึงได้สนิทสนมกันนกน่ะถึงต้องออกมาแถลงข่าวว่าเรื่องนี้ป๊อปกับนกไม่มีอะไรกันจริงๆเราแค่แสดงละครกันนะฮะเพื่อให้เธอผู้นั้นเลิกสนใจป๊อป คิดสิฮะป๊อปน่ะลงทุนขนาดนี้ ยังระงับความวุ่นวายของแม่คนนี้ไม่ได้เลยค่ะมีทางเดียว
ครับคือผมคงต้องอำลาวงการไปเรียนต่อนะครับ ผมยอมแพ้ครับ ความรักของผู้หญิงคนเนี้ย ทำผมแย่ไปจริงๆนะครับ
ในป๊อปกับคณะละครแล้วก็พวกกระเทยออกข่าวเล่นงานก้อยอยู่นะ
ไม่มีชื่อก้อยเลยนี่คะ
แม่ก้อยนี่ก็ดื้อด้านทานทนซะจริงๆ เขาไม่เอ่ยชื่อเนี่ยใครๆก็รู้ เพราะว่าก้อยออกข่าวไปเมื่อวันก่อนไง ก้อย เขาไม่รักก้อยต่อต้านถึงขนาดนี้แล้วทำไมต้อง ขนาดพรรคพวกเขาทั้งหมดก็ต่อต้านก้อย พ่อไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนแล้วนะ
เพราะว่าป๊อปมีพวกเป็นนางกระเทยสิคะ นางเด่นใจก็มีกระเทยคุ้มครองอยู่ถึงได้เล่นงานก้อยได้ขนาดเนี้ย
ลูกเราน่ะรักเดียวใจเดียวนะคะ
เลยดื้อจนเกิดเรื่องนี้ไง
ก้อยไม่ยอมแพ้หรอกค่ะ พ่อคะ นางกระเทยสองคนเนี่ยจะต้องได้รับบทเรียน
มีเรื่องกับกระเทยมีใครเขาทำกันบ้าง แล้วพ่อนี่แหละจะขอหนังสือพิมพ์ทุกฉบับไม่ลงข่าวที่ก้อยให้ไปนะ
คุณคะ นี่ลูกเรานะคะ
เพราะเป็นลูกไงถึงต้องทำแบบนี้ รู้ไหมตอนนี้มีละครที่ไหนมาเรียกไปเล่นบ้าง เพราะก้อยทำตัวแบบนี้อะไรทั้งหมดถึงได้สุดไปไง
พ่อคะ ทำไมพ่อไม่เห็นใจก้อยมั่งล่ะคะ ก้อยรักป๊อปนะคะ ถ้าไม่เพราะว่านางพวกกระเทยนั้นมาวุ่นวายป่านเนี่ยป๊อปกับก้อยก็เข้าใจกันไปแล้วล่ะค่ะ
ยินดีฮะที่คุณพ่ออยากพบเราสองคนเราก็เลยรีบมามีอะไรให้รับใช้เหรอฮะ
ผมเดือดร้อนใจมากนะคุณตูน นางลูกสาวผมเนี่ยมันไม่รักดีซึ่งจริง
แหมความรักเนี่ยนะฮะมันแย่หน่อย เล่ห์เสน่หามันมาบดบังใจคนได้จริงๆ
ผมต้องขอโทษคุณทั้งสองด้วยนะ
ก็ยังอายุน้อยค่ะ และพอเข้าวงการมายา เธอก็เตลิดไปตามภาวะแวดล้อม
แต่อีกฝ่ายเขาก็ต้องหาทางป้องกันคุณพ่ออย่าสนใจเรื่องเราสองคนเลยฮะ
ผมไปที่สมาคมนักข่าวมาแล้ว ขอให้เขาช่วยประกาศให้ด้วยว่าถ้าก็ให้ข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ขอให้งดออกข่าว
ท่านผู้ฟังที่รัก เล่ห์เสน่หา จากบทประพันธ์และบทละครวิทยุของออนอิสรี จากการแสดงของคณะเกศทิพย์ รัฐยาให้เพลงและเสียงประกอบ ผิวเผือกแห่งรุ่งสยามบันทึกเสียง กัลยาจนพงศ์ควบคุมการแสดง รุ่งสยามดำเนินงาน ได้ผ่านท่านผู้ฟังไปแล้วสำหรับวันนี้ ขอเชิญท่านติดตาม เล่ห์เสน่หาในตอนต่อไป ซึ่งคณะเกศทิพย์ จะได้เสนอเพื่อความบันเทิงกับท่านเป็นประจำ ในเวลาและทางสถานีเดียวกันนี้ ก่อนจากกัน ขอให้ผู้ฟังทุกท่านจงโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ